จังหวะนี้ได้ทุ่มไกลมาลูกนี้โขกมาให้เพื่อนแล้วก็ยิงนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะเห็นแล้วทุ่มแทงมาลูกนี้ ปาดเข้าในมาให้
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนทุ่มระยะไกลแล้วก็ทุ่มระยะใกล้นะว่าทำเทคนิคไงถึงจะได้ประตูมากที่สุดนะทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ100ไลค์ก็พอนะทุกคนไม่มากไม่น้อยนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะ อย่างเช่นจังหวะนี้เราจะสังเกตเห็นกองหน้าเราวิ่งขึ้นไปแล้ว ให้เรากดพาสเลื่อนขึ้นนะประมาณ 80-90% นะ มันก็จะทุ่มไกลแบบนี้ หลังจากนั้นให้เรากดแทงบอลมาให้ตัวที่อยู่ด้านหน้าประตูนะ กดไม่ต้องแรงมากกดปกติเลยปึ๊บหลังจากนั้นเราก็กดยิงไปแบบนี้ก็จะได้แบบนี้เลยนะแล้วก็แล้วแต่จังหวะนะ ก็อย่างเช่นอีกจังหวะหนึ่งเราจะสังเกตเห็นกองหน้าเราห้อยอยู่ แล้วก็มีแบ็คของเขาลอยนะ ให้เรากดแทงบอลเลื่อนขึ้น กดแทงบอลเลื่อนขึ้นประมาณสุดๆเต็มหลอดเลยนะทุกคนนะ ไม่ก็ 80-90% นะ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะปึ๊บก็จะได้หลุดแตะครั้งหนึ่งก็จะหลุดแบบนี้เลย ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับ แต่อันนี้ยิงว่าวไป ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ